เอ่อเบาหวานลงไตเนี่ยเอ่ออันที่หนึ่งพูดตั้งแต่จุดตั้งต้นน่ะนะคะจุดตั้งต้นเนี่ยมันก็เริ่มจากการที่คุมเบาหวานไม่ดีแต่ว่าคุมเบาหวานไม่ดีนานเท่าไหร่จะเกิดเนี่ยแล้วแต่พันธุกรรมของแต่ละท่านบางท่านพันธุกรรมดีก็อาจจะคุมเบาหวานไม่ดีนานถึงจะเกิดเบาหวานลงไตแต่บางท่านเนี่ยคุมเบาหวานไม่ดีในระยะเวลาไม่นานก็จะเกิดเบาหวานลงไตเบาหวานลงไตเนี่ยปัจจุบันเป็นสาเหตุสำคัญอันดับต้นๆของคนไทยที่ล้างไตด้วยการฟอกเลือดในปัจจุบันนะคะเบาหวานลงไตในระยะแรกๆเนี่ยก็คนไข้อาจจะไม่มีอาการอะไรเลยมีแค่ตรวจปัสสาวะซึ่งจะต้องมีการตรวจปัสสาวะแบบพิเศษการตรวจปัสสาวะแบบเช็คสุขภาพทั่วไปเนี่ยอาจจะยังไม่พบไข่ขาวในปัสสาวะโดยส่วนคือระยะต้นๆเนี่ยอาจจะมีแค่ไข่ขาวในปัสสาวะมากผิดปกติคือต้องเรียนว่าไข่ขาวหรือโปรตีนเนี่ยเป็นสารสำคัญในเลือดในคนที่มีไตเป็นปกติเนี่ยร่างกายจะสามารถเก็บไข่ขาวหรือโปรตีนไว้ในเลือดได้ไข่ขาวและโปรตีนเนี่ยจะออกมาในปัสสาวะน้อยมากเอ่อครีเอตินินขึ้นแรกๆเนี่ยคนไข้ก็อาจจะยังไม่มีอาการนะคะจนกระทั่งค่าการกรองของไตเนี่ยเสียมากทีนี้ก็อาจจะเริ่มมีขาบวมง่ายนะคะปัสสาวะกลางคืนบ่อยถัดมาถ้าเป็นมากขึ้นค่าของเสียไตขึ้นเนี่ยคนไข้ก็อาจจะมีขาบวมตาบวมหรือแม้แต่หน้าบวมเหนื่อยง่ายยิ่งเวลาทานเค็มหรือว่าทานน้ำมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะมีอาการหน้าบวมตัวบวมได้อันนี้คือค่อนข้างระยะท้ายแล้วจนกระทั่งค่าการกรองของไตเนี่ยน้อยลงมากเช่นเหลือน้อยกว่า สิบห้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้อาการก็จะยิ่งชัดเจนนะคะเช่นอาจจะมีโลหิตจางด้วยแล้วก็มีน้ำท่วมปอดง่ายก็คือเบื้องต้นเนี่ยต้องเรียนว่าอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยจะต้องมีการเช็คเป็นประจำสม่ำเสมอโดยทั่วไปเนี่ยเบาหวานเนี่ยควรจะต้องตรวจปัสสาวะอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะถ้าเป็นไปได้คือตรวจยูรีนไมโครอัลบูมินแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นการตรวจปัสสาวะธรรมดาซึ่งไม่ดีมากแต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่เคยตรวจปัสสาวะเลยนะคะ